เวลาเราเปิดเข้าเปิดออกตู้เย็นนะคะ ไข่ที่อยู่มุมนี้ที่เจ๊ปานวางเนี่ย มั่นใจเลยค่ะว่าไข่จะโดนทั้งความร้อนความเย็นเปิดปิดตลอดแบบนี้ไข่แบบนี้จะไม่สดค่ะเพื่อนๆ ไว้นานๆก็จะไม่สด มาดูขั้นตอนง่ายๆที่จะทำให้ไข่เก็บได้นานและสดใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีเก็บไข่ทั้งแผงแบบนี้ให้สดใหม่อยู่ได้นานๆ แล้วก็ทำให้เป็นการถนอมอาหารที่ดีด้วยนะคะ เวลาที่เจ๊ปานซื้อไข่ทีก็จะซื้อยกแผงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เวลาแช่ในตู้เย็นเนี่ยบางทีก็อาจจะยังไม่สดพอนะคะ ขั้นตอนง่ายๆที่จะทำให้ไข่สดใหม่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เตรียมน้ำมา1กะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็นำไข่ทั้งแผงนะคะ มาแช่น้ำก่อน แล้วค่อยๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ไข่มีการเดินทางและขนส่งมายาวไกลนะคะ ก็จะถึงมือเรา เรามาล้างทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดผิวของไข่ให้สดสะอาดก่อนนะคะ ล้างไข่สะอาดเราก็จะผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ล้างไข่เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาเรียงใส่ในกล่องแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สะดวกมากๆเลย แผงหนึ่งจะได้ประมาณ15ใบนะคะ เราก็เอาไข่มาเรียงใส่ใน กล่องแบบนี้เลยค่ะ นำกล่องเก็บไข่มาแช่ในตู้เย็นนะคะ ในจุดที่ลึกที่สุดของตู้เย็นเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งลึกเข้าไปความเย็นจะช่วยทำให้ไข่เนี่ยสดใหม่ได้นานขึ้นนะคะ เรียงเก็บไข่จนครบเลยนะคะ เสร็จแล้วปิดกล่องให้เรียบร้อย เวลาจะใช้ทีก็เอาไข่ออกมานะคะ รับรองความใหม่สด เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายในการถนอมไข่ให้สดใหม่น่ากิน เหมือนเพิ่งซื้อ เจ๊ปานขอตัวไปทำไข่เจียวก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ